เนี่ยเขาจะต้องมี input ก็คือไปหาวัตถุดิบหาคนมาทำงาน หาอะไรครับทรัพยากรมาเพื่อจะแปรสภาพให้มาเป็นสินค้าหรือบริการ นะครับ ซึ่ง องค์ครัวเรือนหรือว่า household เนี่ยเวลาซื้อขายกันเนี่ยเขาก็ต้องซื้อขายกับองค์การธุรกิจใช่ไหมครับในระบบเศรษฐกิจให้คนนั้นเป็นคนจ่ายเงินคนนี้เป็นคนรับเงินใช่ไหมครับซื้อของแต่ว่าการซื้อไม่สามารถซื้อโดยตรงได้มันต้องมีตลาด โดยที่ตลาดมี2ตลาดครับ ตลาดแรกก็คือตลาดสินค้า และบริการ หรืออาจจะเรียกว่าตลาดโภคภัณฑ์ ซึ่งตลาดนี้ขายสินค้าขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายหมายความว่าซื้อไปแล้วใช้เลย คนที่ซื้อได้ก็คือคนฝั่งนู้น ครัวเรือนเวลาจะซื้อของใช้เนี่ย ซื้อไปแล้วใช้เลย ฝั่งนี้ซื้อไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ซื้อเอาไปทำใช่ไหมครับ ฝั่งขวาซื้อไปทำ ฝั่งซ้ายซื้อไปใช้เลย ที่ซื้อไปใช้เลยคือสินค้าขั้นสุดท้ายต้องไปซื้อข้างบน นะครับ และ ตลาดข้างล่างก็คือตลาดปัจจัยการผลิต ตลาดปัจจัยการผลิตเนี่ยก็คือเป็นตลาดที่ขายสินค้าขั้นกลางค่ะ ซื้อเอาไปแล้วต้องไปทำต่อ คนที่ซื้อคือคนนี้กลุ่มนี้ กลุ่มนี้จะไปซื้อข้างล่าง กลุ่มนี้จะไปซื้อข้างบน โอเคนะครับ เริ่มต้นเนี่ยครัวเรือนเขาจะเริ่มหาเงินก่อน นะครับเขาจะทำหน้าที่ที่หนึ่งเขามี2หน้าที่คือหาเงิน กับใช้เงิน นะครับ การหาเงินของเขาคือ ถ้าโดยทั่วไปคือคนเราทั่วไปก็จะไปขายแรงงานใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปขายแรงงานน่ะไปขายให้กับองค์การธุรกิจเนี่ยต้องไปขายข้างล่าง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครัวเรือนก็จะขายปัจจัยการผลิต นะครับ อยู่ในรูปของ ค่า ที่ดินแรงงานทุนการประกอบการ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ครัวเรือนนะมักจะขายแรงงานนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อครัวเรือนทำหน้าที่ที่1แล้วคือ ขายแรงงานไปแล้ว นะครับ ไปสู่ตลาดปัจจัยการผลิตแล้วเนี่ยนะครับ องค์การธุรกิจก็จะได้แรงงานนั้นมาใช้ ซื้อปัจจัยการผลิต นะครับ ได้แรงงานมาทำ นะครับ เมื่อได้แรงงานมาทำ อันนี้คือเป็นคนนะครับ วิ่งเข้าหาองค์การธุรกิจเดินไปทำงานแล้ว พอทำงานครบเดือนแล้วเนี่ย องค์การธุรกิจจะเริ่มจ่ายเงิน อยู่ทำงานครบเดือนเอาเงินไป นะครับ เพราะฉะนั้นกระแสการไหลเนี่ยขององค์การธุรกิจเงินก็จะไหลออก ไปที่ตลาดปัจจัยการผลิต แล้วก็ย้อนกลับไปที่ครัวเรือน เพราะฉะนั้นลูกศรที่ไหลออกเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยธุรกิจ เป็นค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างครับ มีเงินเดือน ในรูปของค่าจ้าง ถ้าใช้ทรัพยากรเข้ามาต้องจ่ายค่าเช่า ถ้าใช้ทุนจ่ายดอกเบี้ย นะครับ เงินพวกนี้ก็จะเข้าไปสู่ตลาดปัจจัยการผลิตครับ เราก็ย้อนกลับไปที่ครัวเรือน ครัวเรือนก็จะได้เงินคือได้รายรับ รายรับที่ได้จากการขายปัจจัยการผลิต รายรับที่ได้มีอะไรบ้างครับ ค่าจ้าง ค่าเช่า ดอกเบี้ย กำไร ได้เงินละ พอตอนนี้ได้เงินแล้ว เขาจะเริ่มทำหน้าที่ที่สอง มีเงินเราต้องใช้ใช่ไหมครับ ใช้ที่ไหนล่ะ ไปซื้อของ ซื้อที่ไหน ซื้อข้างล่างได้ไหม เขาต้องไปซื้อข้างบน นะครับ เพราะฉะนั้นครัวเรือนก็จะเอาเงินที่มีนะครับ ไปซื้อสินค้าหรือบริการ ซึ่งเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการบริโภค นะครับ เป็นลูกศรหมายเลข 5 เงินไหลออกไปแล้ว นิสิตสังเกตว่าลูกศรมันไหลออกจากครัวเรือนไปแล้ว มีเงินแล้วนี่ นะครับ เงินที่ไหลออกไปนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับ pre-order ครับ จ่ายเงินไปก่อน นะครับ เมื่อเงินเนี่ยไหลออกไปแล้วนะครับ เงินก็จะไหลเข้าองค์การธุรกิจ ก็จะเป็นรายรับของหน่วยธุรกิจ ตอนนี้ ธุรกิจมีเงินแล้ว ได้เงินเข้ามาฟรีๆ ของยังไม่ไป นะครับ เพราะฉะนั้นครัวองค์การธุรกิจ ก็จะผลิตสินค้าหรือจำหน่ายสินค้าและบริการตอบกลับไปนะครับ ที่ตลาด สินค้าขั้นสุดท้าย นะครับ เพราะฉะนั้นหมายเลข7คือจำหน่ายสินค้าและบริการ สินค้าที่ถูกจำหน่ายไปนะครับ ครัวเรือนก็เป็นผู้บริโภคสินค้าและบริการนั้น ไหลไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นลูกศรหมายเลข1หมายเลข2เป็นอะไรครับ เป็นตัวแรงงาน เป็นตัวทุน เป็นตัวทรัพยากรที่ไหลเข้าไปที่องค์การธุรกิจ ลูกศรหมายเลข3หมายเลข4เป็นเงินที่องค์การธุรกิจจ่ายเขาออกมา และเป็นรายรับของครัวเรือน ลูกศรหมายเลข5เป็นเงินที่จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการ นะครับ และลูกศรหมายเลข6ก็จะเป็นเงินที่รับนะครับ ที่องค์กรธุรกิจ รับจากครัวเรือนมา ส่วน 7 8เนี่ย องค์การธุรกิจเนี่ยก็จะผลิตสินค้าส่งกลับไป นะครับ ไปให้ครัวเรือน ครัวเรือนก็เป็นผู้บริโภคสินค้าและบริการนั้น จบ นะครับ จบวงใน จบวงนอก ส่วนวงในล่ะ มีคนดูแลอยู่ก็คือองค์ประกอบตัวที่3ของระบบเศรษฐกิจคือรัฐบาล หน้าที่ของเขาคือออกกฎระเบียบดูแลในเรื่องของแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ นะครับช่วยเหลือครัวเรือนช่วยเหลือองค์การธุรกิจ โดยที่รัฐบาลทำหน้าที่หลักๆก็คือ สร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน ถนนไฟฟ้าประปาพลังงานโทรศัพท์อะไรพวกนี้ บางอย่างเกินความสามารถของรัฐเช่นเทคโนโลยี นะครับเช่นอะไรครับรถไฟความเร็วสูงสร้างรางได้ สร้างหมอนได้เวนคืนได้หัวรถทำไม่ได้ เทคโนโลยีไม่มีนะครับแม่เหล็กทำไม่เป็น นำเข้ามานะครับสิ่งที่นำเข้ามาคือซื้อมาโดยตรง เพราะฉะนั้นรัฐบาลนะครับถ้าเขานะครับมีความสามารถในการทำได้ รัฐบาลจะเอางบประมาณนะครับ จ่ายซื้อ ถ้าเราพูดง่ายๆคือไปหาวัตถุดิบมาทำ แต่ในที่นี้เนี่ยนะครับนักเศรษฐศาสตร์จะไม่เรียกวัตถุดิบเรียกว่าปัจจัยการผลิต ซึ่งผลตอบแทนจากการหาปัจจัยการผลิตมันจะมีค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยกำไร จ่ายไปเพื่อให้ได้ที่ดินแรงงานทุนการประกอบการมานะครับพอได้มาปุ๊บรัฐบาลก็ process ครับ เอาพวกที่ดินเอาพวกสัตว์เขาเอาพวกน้ำเอาพวก turbine เอาพวกวิศวกร ปั่นเป็นกระแสไฟฟ้า นะครับได้มาละ นะครับ ส่วนถ้ารัฐไม่สามารถทำได้ล่ะบางอย่างต้องไปซื้อเอาครับเช่นเทคโนโลยี รัฐจะเอาเงินที่อยู่ในรูปของงบเขาเรียกว่าค่าใช้จ่าย จ่ายซื้อเลย ได้กลับมาเป็นอะไรครับพวก generator เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพวกหัวรถจักรหัวรถความเร็วสูงอะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นซื้อมาแล้ว process ครับ เอามาผสมกัน ผสมกันได้เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานคือไฟฟ้าประปาพลังงานโทรศัพท์การสื่อสารพวกนี้ ส่งให้กับ2คนมีลูก2คน คนหนึ่งเป็นครัวเรือน คนหนึ่งเป็น ครัวเรือนคนหนึ่งเป็นองค์การธุรกิจ นะครับส่งไปในรูปของสินค้าและบริการคือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน นะครับพอส่งไปแล้วยังไม่พอรัฐเนี่ยต้องช่วยเหลือด้วย เพราะว่าในระบบนี้คนไม่ได้เก่งทุกคน ครัวเรือนก็จะมีครัวเรือนที่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ ยากจนตกงานหนี้สิน รัฐช่วยนะครับช่วยด้านไหนไม่ได้เอาเงินให้ก็ฟรีๆนะ ช่วยทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสังคมได้โดยที่มีค่าใช้จ่ายไม่แพงไม่สูงมาก เช่นเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยครับโอ้โหถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเป็นหลายล้าน แต่ถ้าเกิดเข้าบัตรทองอย่างเงี้ยก็มีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งที่จ่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะเอาเงิน นะครับไปช่วยเหลือครัวเรือนจะเรียกว่าสวัสดิการครับ สวัสดิการอย่าไปเรียกกลับกันนะ สวัสดิการการศึกษา สวัสดิการรักษาพยาบาล สวัสดิการที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ องค์การธุรกิจเหมือนกันอ่อนแอทางเศรษฐกิจหมายถึงว่าเฮ้ย ล้มเหลว แย่แล้วจะเลิกกิจการแล้ว รัฐก็ช่วยครับ มีเงินในเรื่องของเขาเรียกเงินที่ใช้ช่วยอยู่ในรูปของ subsidy หรือว่าเงินอุดหนุน นะครับ เพราะฉะนั้นเงินต่างๆพวกนี้ที่จ่ายไปเอามาจากไหนล่ะ เอามาจากภาษี เอามาจากภาษีครัวเรือนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ นะครับ ถ้าจน นะครับ รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ว่าจะต้องยื่นแบบแสดงเงินได้ว่าเฮ้ยคุณเงินไม่ถึงนะ คุณไม่ต้องเสีย แต่คำว่าภาษีคือ รัฐบังคับเก็บ ไม่ให้ไม่ได้ ต้องเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครัวเรือนก็ต้องเสียภาษี องค์การธุรกิจก็จะต้องเสียภาษี นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ กระแสการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจครั้งที่1นะครับ ส่วนครั้งที่2นิสิตเอากระดาษ A4 ขึ้นมานะครับ วางกระดาษไว้ในแนวนอนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย